บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
เกาะติดการประชุมนบข.ค่ะคุณผู้ชม 8 พฤศจิกายน 2567 พี่น้องเกษตรกรชาวนารอคอยเลยค่ะ 10 นาฬิกาเป็นต้นไปณห้องประชุมใหญ่ชั้น 20 อาคาร 150 ปีของทางกระทรวงการคลังจะมีวาระที่คณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติครั้งที่ 1/2567 มีการพูดคุยถึง 3 วาระด้วยกันแต่วาระที่ 3 เรื่องเพื่อพิจารณาค่ะจะมีทั้งหมด 3 ข้อที่เป็นเรื่องการช่วยเหลือผ่านมาตรการต่างๆในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั้งเรื่องของมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิต 2567/68 ผ่าน 3 โครงการแล้วก็การแต่งตั้งคณะอนุกรรมการภายใต้คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข.และเรื่องที่น่าสนใจขอทบทวนโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนด้านการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่มีการอนุมัติไปแล้ววงเงินกว่า 2.9 หมื่นล้านบาทเพื่อทบทวนในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ 1,000 บาทมาหรือไม่วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามวาระในการประชุมค่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันข่าวดีความหวังและใครที่รอคอยการชดเชยไร่ละ 1,000 บาทไม่ควรพลาดคลิปนี้ติดตามกันเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะสำหรับวันที่ 8 พฤศจิกายนข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะมาไหมสำหรับคณะอนุกรรมการนะคะในส่วนของคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติครั้งที่ 1/2567 จะมีการประชุมในวันนี้ทั้งหมด 3 วาระด้วยกันแต่วาระที่น่าสนใจจะเป็นวาระที่ 3 ค่ะเรื่องเพื่อพิจารณาโดยจะมีท่านพิชัยชุนหวิชระนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั่งเป็นประธานในการประชุมนบข.ในครั้งนี้ในส่วนของข้อแรกค่ะจะเป็นมาตรการในการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิต 2567/68 ซึ่งจะมีการขอสนับสนุนทั้งหมด 3 โครงการด้วยกัน 1 โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี 2 โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร 3 โครงการชดเชยดอกเบี้ยผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกค่ะส่วนข้อ 2 จะเป็นการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการภายใต้คณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติหรือเราเรียกว่านบข.ค่ะคุณผู้ชมก็จะมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการทั้งหมด 4 คณะด้วยกันนะคะ 1 คณะอนุกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตค่ะ 2 คณะอนุกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดค่ะ 3 คณะอนุกรรมการพิจารณาชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก 4 ค่ะคณะอนุกรรมการติดตามกำกับดูแลบริหารจัดการข้าวระดับจังหวัดค่ะส่วนข้อ 3 อันนี้เป็นวาระที่น่าสนใจมากที่สุดนะคะซึ่งจะมีการขอทบทวนโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนด้านการผลิตให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวค่ะคุณผู้ชมซึ่งถ้าหากมีการทบทวนจริงๆความเป็นไปได้มีโอกาสสูงมากเลยว่า ไร่ละ 1,000 บาทจะมาแน่นอน นันจะพาคุณผู้ชมไปย้อนติดตามนะคะ จากการตอบกระทู้สดของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ถึงเรื่องของการทบทวนปุ๋ยโครงการคนละครึ่ง และการช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทค่ะ
โชคดีครับท่านครับที่ในวันนี้ขณะที่นั่งรอตอบกระทู้ของท่านอยู่นั้น ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพิชัยชุณหวชิระ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านรองนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นประธาน คณะกรรมการนบข.เข้ามาในห้อง ประชุมพอดี ผมได้เรียนถามท่านครับว่าท่านจะนัดประชุมเมื่อไหร่ ท่านบอกจะเร่งให้เร็วที่สุดอย่างช้าไม่เกิน ต้นเดือนมิถุนายนนี้ จะประชุมคณะกรรมการนบข.และผมถามความเห็นท่านว่าท่านถ้ามีการเสนอโครงการเกี่ยวกับค่าเก็บเกี่ยวและ 1,000 บาทซึ่งเคยให้ในปี 67 66 และ 67 ปี 77 ปี 6 ปี 78 ควรจะให้หรือไม่ ท่านให้ความเห็นครับว่า ราคาข้าวปีที่แล้วนั้นดีกว่าปีนี้อย่างแน่นอน นะครับ ปีที่แล้วได้ให้ปีนี้นี่ราคาข้าวลดลงเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะให้ค่าเก็บเกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกร นะครับน่าจะเป็นไปได้สูง นะครับนี่คือความเห็นของท่านนะครับไม่ใช่ความเห็นของคณะกรรมการ นะครับแล้วก็โครงการเรื่องของปุ๋ย 29,900 กว่าล้านบาทซึ่งยังไม่ได้ดำเนินการนั้นอาจจะทบทวนยกเลิกและนำเม็ดเงินเหล่านั้น มาและหาเม็ดเงินเพิ่มเติมมาจ่ายให้เกษตรกรในค่าเก็บเกี่ยวซึ่งใช้วงเงินประมาณ 50,000 กว่าล้านบาท นะครับนี่คือความเห็นของท่านนะครับไม่ใช่ความเห็นของคณะกรรมการนะครับก็เรียนเพื่อให้ทราบณตรงนี้ ครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือการประชุมนบข.ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะคะลุ้นเกาะติดความหวังของพี่น้องเกษตรกรชาวนาแล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิดเลยค่ะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับนันนะคะจะได้รู้ข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดสำหรับการประชุมนบข.ในวันนี้ค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากเลยหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ